ขอดังกว่านี้ขอดังกว่านี้ เชิญค่ะเชิญนะคะ นะคะ นั่งยังไงคะ หัวนั่งบนค่ะ
เราแก้
เราพี่เงินพี่เงินมาเลยโอ๊ตพี่เงินมาเลย
เขาบอกพี่เงินว่าพี่เงินมานั่งนี่พี่เงินบอกไม่พี่นั่งนี่
เออ พี่จะนั่ง
มาถึงก็เอาเลย
อะไรกันครับหน้าตรงนั้นน่ะ
เอาสิ อยากเลยนะคะเราสลับ position กันตรงนี้เลยนะคะและนี่คือนักแสดงที่เรารักจริงๆขอเสียงให้กับพวกเขาทุกๆท่านอีกหนึ่งครั้งค่ะ
อะไรกันครับน่ะ
ใจหายใจหายอ่ะกินกินได้ถ่ายก่อนถ่ายรูปถ่ายรูป ป้ายไฟป้ายไฟเปิดมาเปิดมาป้ายไฟบ้านไหนเปิดมาให้หมดเออดีมากดีมาก ชั้นสองชั้นสองอย่าน้อยหน้าดีมากเห็นไหม คุณ ฉันรักพวกคุณเพราะอย่างนี้จริงๆและดิฉันเชื่อว่านักแสดงก็รักพวกคุณไม่แพ้กันขอบคุณทุกความรักขอบคุณทุกกำลังใจอยากตะโกนตะโกนกันออกมาเพราะนี่คือวันของพวกคุณจริงๆก่อนอื่นเดี๋ยวให้พวกคุณทุกๆท่านนะคะแนะนำตัว เป็น character แล้วกันเพราะว่าวันนี้ไม่อยากจะพูดไม่อยากพูดจริงๆมันเป็น final สุดท้ายแล้วจริงๆดิฉันอยากจะให้พวกคุณรำลึกถึง character เหล่านี้แนะนำตัวเป็น character ให้พวกเราดู หน่อยค่ะ จากใครดีคะอ่ะฝั่งนู้นก่อนแล้วกันอ่ะก๊อฟพายก๊อฟพาย
เป็น character ใช่ไหมครับ
ง่ายครับ
สวัสดีครับ
เออ
ขอแบบเนอร์ๆได้ไหมแบบเนอร์ๆในเรื่อง
เน่นเหรอ
อะไรเนอเนอ
สวัสดีครับ เดือนหนาวนะครับ
สวัสดีครับเดือนหน้าครับอะไร ครับผม
เดือนนี้เดือนนี้
ขอโทษครับขอโทษ
สวัสดีครับพายครับผม เป็น character
นั่งมาตรงเก้าอี้แล้วตรงนี้
เดี๋ยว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 
อ่าอะไรฮะ
ขอให้แนะนำตัวไม่ได้ให้ลุก
ใครเอาก็เป็น character ไง
อ่าคือ character คุณมันต้องลุกหน่อยต้องเออเดินเลยอย่างนี้หรอ
เออ
อ่าครับ
อ่ะต่อมาที่ฝั่งตรงนี้ของดิฉันนะจ๊ะเงินโอน ฉันพี่เงินค่ะ
สวัสดีครับอาทิตย์ครับ
ดุได้ใจ ชอบไหมชอบไหม มันดุไหมมันดุไหม ที่สุด โอ้ดุไหม
ก็ก็ดูอยู่ครับ
อ่ะเชิญแนะนำตัวลูก
สวัสดีครับโอ๊ตดาวตกนะครับ
เมื่อกี้ character ของดาวตกหรือ character โอ๊ ท
ที่ character ดาวตกนะครับ
แล้วถ้าเป็นโอ๊ตอะ
แล้วถ้าเป็น character เอออยากเห็นไหมพี่เงินอยากเห็นปะได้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 
อยากเห็นอยากเห็นถ้าเป็น character โอ๊ตอะ
เออถ้าเป็นเธอ สามสองหนึ่ง
เริ่มไป
อ๋อ character โอ๊ตไม่ใช่เหรอ
character โอ๊ตไง
อ๋อโอเค
เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลยเอา
ขอรู้ใจรู้พุงอ่ะเชิญ
ก็โอ๊ตธนาธรนะครับ
พี่พี่เงินชอบอันไหนมากกว่ากันเวอร์ชันไหนดีคะ
อ่าจริงๆเลือกยากมากเลยอะเอาทั้งสองเลยได้ไหมอะมันได้ทั้งคู่อ่ะ
อืมเอาล่ะเอาล่ะไม่จบตรงนี้ขออนุญาตข้ามไปที่น้องดิฉันทั้งสองท่านฝั่งนู้นนะจ๊ะใส่ขาสั้นแล้วน่ารักมากโดดเด่นมากๆนะจ๊ะอาบีเวอร์ต้นหลิวอาบีเวอร์มาก่อนเลย
สวัสดีครับ ต้นฟ้านะครับ
เย้สวัสดีครับไต้ฝุ่นครับปีหนึ่งปะ
คิดว่าไม่เล่นเพราะพี่กำลังจะแซวเลยว่าแบบปีหนึ่งปะคือ อี พี แรกมาเลยเป็นที่จดจำเป็นมีมเลยนะฮะเออนะฮะอ่ะต่อมาต่อมานะจ๊ะมาคู่นี้นะคะปอนเอิร์ธมาใส่สีคู่กันมากเลยนะคะอืมอ่ะเชิญพี่ปอน
คู่ก็ได้ครับ ดูไม่ค่อยมาด้วยกันเท่าไหร่
เอ้ยลุกลุกลุกพี่ปอนลุกพี่ปอนลุก
เขาไม่ยอมไทเกอร์ว่ะ
เขาไม่ยอม
เขาไม่ยอมไทเกอร์
ไม่เขาเรียกว่าชีเสิร์ฟ
อะไร
ไม่ยอมกันเลยนะตรงนู้นน่ะ
จริงจริง
สวัสดีครับ
ครับ
ฮิวรัชกิจแพทยศาสตร์ปีสองรับบทเป็นปอนนะคะ
ช่วงต้นเป็นตัวละครช่วงท้ายปอนชัดๆ <laughs> เยิร์ด
ครับเอิร์ธกัสมนนันท์นะครับ รับบทเป็นอีเตอร์ครับ เรียกว่าเตอร์เฉยๆก็ได้
ชอบมากเปิดมาด้วยความสดใสเรียกว่าอะไรนะเรียกว่าเต้ยเฉยๆก็ได้
สวยมาก ขอบคุณครับ
ใครสวยนะคะ
ไปสวย
หนูอาจจะมองข้ามพี่ไปนิดนึงหนูมองข้ามพี่ไปได้ยังไงนะฮะแต่ว่าเรื่องความสวยไหมคงต้องถามคนนี้แม็กกี้คะดิฉันสวยไหมคะ
ที่สุด
ที่สุดเหรอคะ
ที่สุด
คุณจะพูดอะไรมองคนข้างหน้าคุณด้วยค่ะคุณจะมาชมดิฉันแบบนี้คนข้างหน้าฝั่งนู้นและนี่คือแม็กกี้บา เชิญค่ะเอาให้พอเอาให้ต่อ
ได้อีกได้อีก
จะเรียกแม็กกี้หรือพี่โจฮันดีคะเนี่ย มัน
ปอนทำดีๆปอนทำดี
ควบคุมอะไรไม่ได้เลยควบคุมอะไรไม่ได้เลยเชิญ
ครับ
อืม
ครับผม ขอบคุณครับ
เถียงไม่ออกจริงๆเชิญพี่แม็กค่ะ
เอ่อ สวัสดีครับ โจฮันครับ
ขอดุกว่านี้ได้ไหมดุแบบเหมือนตอนที่เข้าไปช่วยน้องอ่ะ หลังหักอย่างเงี้ย เอ้ย
สวัสดีครับ โจฮันเอง
ขี้เขินขี้เขินบาสอย่าน้อยหน้าลูก
ครับ
มาลูกมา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 
สวัสดีครับ ผมนอต นอตนัชชานันท์ เรียนวิศวะไฟฟ้าปีหนึ่ง ผมเป็นคนง่ายๆ สบายๆ ไม่ซีเรียส
บาส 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 มึงมันไม่มีใครสนใจมึงเลย มันไม่มีใครสนใจว่า
ไม่มีใครฟังเลยผมพูดอะไร
บาสพูดอะไร บาสชื่ออะไร
ไม่ไม่รู้แล้วไม่รู้ลืมไปหมด
พี่ไม่ได้ยินพี่ไม่ได้ยินพี่ไม่ได้ยินขออีกรอบ
เฮ้ยเอาใหม่ต้องเอาใหม่ดีดีดี เอานอตไงนอตไง
เชิญค่ะ
สวัสดีครับผมนอต นอต นัชชานันท์ เรียนวิศวะไฟฟ้าปีหนึ่ง ผมเป็นคนง่ายๆสบายๆไม่ซีเรียส
และนี่นะคะคือนักแสดงที่เรารักจริงๆค่ะ Forever You เพราะรักนำทาง
ครับ
แหมเพลงชนะเมื่อกี้
เราใช้เวลา สิบห้า นาทีในการแค่แนะนำตัว มันยาวมากนะคะ มันยาวมาก เอาขออนุญาตให้ทุกท่าน recap แบบสั้นๆให้ฟังแล้วกันนะคะ ให้ทุกท่านแบบว่าเอ่อ recap สักนิดนึงว่ารู้สึกยังไงบ้างคะที่เราเดินทางมาจนถึง อี พี สุดท้ายแล้ว อู้เป็นคำถามแรงๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าน่าว่าอันนี้ฉันเชื่อว่าน่าจะมี มวลอารมณ์แล้วก็น่าจะมีความรู้สึกที่อยากจะส่งไปให้กับทุกๆท่านอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมาฟังกันว่าเขารู้สึกไงกับ อี พี สุดท้ายอ่ะพี่โอ๊ตใกล้ๆเจ้เลย
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ รู้สึกดีใจครับ แล้วก็รู้สึกเอ่อขอบคุณครับรู้สึกดีมากๆที่แบบว่าเออใจหายด้วยนะว่าแบบเออมันมาถึง
อืม ครับ
อี พี สุดท้ายแล้วแบบทุกคนทำดีมากแบบขอบคุณพี่แม็กทุกคนปอนพี่เอิร์ธทุกคนเลยในที่นี้แบบเก่งมากๆครับแบบให้ความสุขมีคนรักมากขึ้นแบบเยอะมากๆเลยครับ ก็แบบ
เธอก็เก่ง
อื
ชมตัวเองชมตัวเองด้วย
ม
หนูเก่งมากจริง
ครับผมครับผม
เก่งที่สุดแล้วครับ
ๆอุ้ย
อ้าว แต่แค่
ขนาดยังไม่ค่อยได้เจอนะน่ะ
ไม่ไม่ไม่ยังไม่ได้เจอเลย
<laughs>
ยังไม่ได้เจอเลย
คือเฉียดนิดเดียว
ใช้คำว่าใช้คำว่าค่อยไม่ได้
ใช่
ใช้คำว่าค่อยไม่ได้เลย
ยังไม่เจอเลย
เชื่อว่าเอาจริงๆว่าที่แอบที่ไปดูอ่ะ เอ่อ moment ของคู่นี้คือการเอ่อตัดต่อซีรีส์คู่เรื่องเก่ามา
ใช่ คือ
ขอบคุณทุกคนที่แบบเอ่อเสิร์ฟตัวเองนะฮะ
คือโอเห็นแฟนคลับบางคนอะเสิร์ฟตัวเองแบบเอาคลิปตัดต่อมาเป็นเรื่องเรื่องเรื่อง
เป็นเรื่อง
เป็นเรื่องราวอะ
เป็นเรื่องละคือเอาผลงานเก่าๆ เรื่องนู่นเรื่องนี้เรื่องนั้นเอามาติดต่อกัน เป็นยังไงบ้าง อี พี สุดท้ายแล้วอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆ
ครับ
รู้สึกไงคะ
เอาเอาจริงๆคือใจหายมากๆเพราะว่าแบบมัน
อืม
มันค่อนข้างที่จะเร็วมากๆแล้วก็มันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆทุก
ค่ะ
อี พี เลย
ครับ
รู้สึกว่าทุกคนให้กำลังใจ
อืม
พวกเราดีมากๆเกินคาด
อืม ค่ะ
แล้วก็ ต้องบอกว่าอยากจะขอบคุณทุกๆคนจริงๆครับที่คอยสนับสนุนพวกเราทั้งแปดคนสิบคนแล้วก็นักแสดงทุกคนเลยดีกว่า
อืม
ก็ หวังว่า part สองนี้ทุกคนจะยังไม่ลืมนะครับ
แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนว่า
เรา พูดตรงนี้ว่า
อันนี้ยังไม่แน่นะ
ยังไม่แน่ใจนะยังไม่แน่ยังไม่แน่ใจนะว่าจะมีหรือเปล่าต้องลุ้นต้องลุ้นกัน
คือคือบอกตรงนี้ว่าด้วยความ ด้วยความเราทุกๆคนน่ะ ตัวสไปเองอ่ะ
ดู พี่พายครับ
อยากลุ้นมากว่าจะมีไหม
reaction หน้าหลิว ตอนที่พี่กันพูด part สอง
ทำไมต้นหลิวต้นหลิวทำไมลูก
มีพิราบอ่ะ
<laughs> คือจะบอกตรงนี้คุยตรงนี้ก่อนแฟนๆว่าวันเนี้ย ดิฉันไม่ทราบด้วยสคริปต์ทั้งหมดเราไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง วันนี้เลยอยากจะให้ทุกคนนะฮะจำ memory ตรงนี้ไว้ moment ตรงนี้ไว้ให้ดีที่สุด เกิดไม่เกิดอะไรก็แล้วแต่ขอให้คุณปรบมือแล้วก็อยู่ข้างๆนักแสดงทุกๆคนตรงนี้ค่ะ ต่อกันที่กอล์ฟพายดีกว่า พี่ไม่รู้อนาคตมันจะเป็นยังไง แต่ว่าวันนี้ที่ได้ทำไป
เป็นแฟนกันแล้วใช่ครับ
ไม่ถามกูหน่อยเหรอ
รู้สึกยังไง
อะไรนะ
พายเบาๆเบา
อ๋อเหรอ รู้สึกยังไงล่ะครับก็ ใจหายมากๆแล้วกันที่เราจะไม่เห็นไทเกอร์เดือนหนาว
ครับ
ในอาทิตย์ถัดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อยากเห็นไหม part สอง
part สองอาจจะไม่ทันอาจจะ part สามมั้งครับ
พายล่ะ
ฮะ
อะไรนะจ๊ะ อะไรนะ
บอกชอบได้แล้วเออ
อ๋อ
ให้บอกตอนนี้มันก็ยังไงอยู่นะ
อืม
บอกสักทีไอ้คนกาก
อันนี้ชีเสิร์ฟ
เลยไหมเลยไหม
ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟ รู้สึกไงบ้างครับก๊อฟ
อ่าก็รู้สึกแบบว่าใจหายนะว่าแบบ
ครับ
งานเลี้ยงมันต้องมีวันเลิกลาอ่า
อืม cliché สุด
ก็ คิดถึงคิดถึงทุกคนในกองอยากให้ได้เจอกันอีก
ๆครับ
ครับผมในอะไรต่อไปหน้าๆ
เอางี้สติมาก่อนจะพูดว่าอะไรนะขอที
อ่ะ อยากอยาก
คุณไม่ดูแลเขาเลยอ่ะเออดูแลหน่อย
อยาก อยากเจอทุกคนอีกอ่า
อยากเจอคือบรรยากาศบรรยากาศในกองถ่ายมันสนุกมากๆอย่างที่บอกไปบรรยากาศในกองถ่ายมันน่าจะสนุกมากๆต้องถามเลยว่าแบบมันสนุกแค่ไหนจนเราไม่อยากจะแบบจบจริงๆคงต้องถามนี้นะคะบีเวอร์ต้นหลิวเป็นยังไงบ้างกับ
นอนดีๆดีๆนะนอนดีๆนะ
อี พี สุดท้ายเดินทางกันมา
ครับ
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 อาบีเวอร์ก่อน
เอ่อ
ความรู้สึกความรู้สึก
ความรู้สึกนะครับ
ครับ
ความรู้สึกตอนนี้
บีเวอร์เอ้ย อี พี สุดท้ายแล้วเราเดินทางมารู้สึกไงรวมรวมอา
อ๋อ
recap ให้พี่ก็ได้
อ๋อจริงๆเหมือนทุกคนครับคือใจหายเพราะว่าเราอยู่กับซีรีส์นี้มาก็เกือบปีครับแล้วก็รู้สึกแบบไม่อยากให้มันจบเลยขนาดมีแบบสิบเจ็ด
ครับ เออ ครับ อืม
อี พี นะครับแต่ยังรู้สึกว่ามันยังสั้นอยู่เลยอยากให้แบบมีนานกว่านี้ครับแล้วก็ใจหายอีกอย่างนึงก็คือแบบอยากมาร่วมงานอะไรแบบนี้อีกอยากเจอแฟนอีกอยากเอ่อร่วมงานกับเพื่อนๆอีกอะไรเงี้ยก็คิดว่าถ้าสมมติว่าไม่มี
อืม ครับ
part สองก็ไม่รู้ว่าจะได้เจอพี่แม็กอีกไหมอืม
อยู่ยังอยู่
เออ
อยู่
ไม่ได้เจอพี่เงิน
นอกรอบก็ได
ไม่ได้เจอปอนอะไรอย่างเงี้ย
้
แต่กับพี่เงินไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่หรือเปล่า
เอ๊ะเงินจะไปไหน
อะไรนะ
เงินจะไปไหนรีบไปไหน
ไม่ฟังด้วย อยู่อยู่ครับ
ยังอยู่เนาะ
อยู่แน่นอนนะ
แค่นี้ว่าป่าอเมซอนที่พี่ไปตกปลาบนหญ้าเลยพี่
ไม่มีทางสลัดผมออกแน่นอน
เออ
คือยังไงก็จะยังไงก็จะอยู่
เพราะผม
อาทิตย์
กูบอกแล้วกูอะไรแดก
อ่ะต้นหลิวแล้วค่ะลูก
แค่รู้สึกทำไม
เฮ้ยอ่า
ชิโอเคก็แค่รู้สึกว่าพฤหัสหน้ามันก็จะไม่มีอะไรแบบให้เล่นแล้วอะอืมก็เลยแบบรู้สึกน้อยๆนิดหน่อยอะไรอย่างนี้เพราะว่าคิดถึงมามีทุกคนแล้วก็คิดถึงเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่
มันทุกอาทิตย์มันเป็นยังไงบ้างต้นหลิวทุกอาทิตย์ที่แบบมันได้
น้อยอ่ะ ครับ
on ไปแบบซีนเราออกไม่ออกคือแฟนๆเขาแบบคุยกับคุณแบบตลอดรู้สึกไงที่แบบอาทิตย์ต่อไปอ่ะเราไม่รู้จะคุยอะไรกันแล้วเพราะว่ามันไม่มีซีรีส์ให้ on อ่ะต้นหลิว
ก็ก็อย่างที่บอกว่าคือแบบมันไม่รู้จะทำอะไรมันก็คงจะแบบคิดถึงมากๆอะไรอย่างนี้
ครับอืม
ครับ
ดูย้อนหลังดูกันอีกดูเรื่อยๆเนาะ
ใช่อาจจะแบบตามไปดูที่ วี ที วี หรือเปล่าอะไรอย่างนี้เออเพราะว่ามันจะได้แบบทีเดียวเลย
เออ อ่า
ไม่ต้องรอนานครับ
นะฮะลูกค้ายิ้มกับพระคุณ <laughs> พี่ปอพี่เอิร์ธค่ะรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้โห ตรงบีฟจริงปอนบอกว่าวันนี้พูดเต็มที่เลยจะเป็นวิฮิว
อุ้ย
แต่ว่าไม่ใช่มามองหน้าอย่างนี้พี่พูดเลย
ชอบคำว่าไม่ชินอย่ามามองหน้าอย่างนี้
ใช่
อ่ะพี่ปอนพี่ปอน
เอ่อ อันนี้แค่เอิมนะเนี่ย
เออ คือเสียงหล่อมากอะ
อ่า มาถูกทางแล้ว ยังไงดีอ่ะพวก ไปต่อเลย
ลองดู
เฮ้ยเราเป็นดารา
จริง
เฮ้ยเธอ
เอาฮิวเอาฮิวไม่เอาปอนเอาฮิวก่อน
โอเคโอเค
ก็ ก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกคนครับ เพราะว่า แค่ที่อยู่ในห้องนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เดินทางกับเราทั้ง
อืม
สิบ คนมา สิบเจ็ด อี พี
ครับ
รวมวันนี้ด้วยเนาะ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ครับ ขอบคุณที่ อย่าเพิ่ง ขอบคุณที่เป็น เอ่อทุกครั้งที่ผมเข้าไปอ่านคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าขอบคุณที่เป็นรอยยิ้มให้กันและกัน ในทุกๆวันครับ ก็ขอบคุณทุกคนครับ
แล้วดิฉันน่ะเลือกคนเนี้ยก่อนแม็กกี้อ่ะ
จริงทำไมไม่โยนมาทางนี้
เครียดเลยอ่ะ เราน่าจะให้แม็กกี้ก่อนด้วยซ้ำ ถูกป่ะแม็กกี้ แล้วควรปิดด้วยจอเออปิดด้วยปอน คือคือมันจะโอเค แต่ว่าพี่เอิร์ธนอกจากคนที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยจะบอกว่าคนทุกคนบ่นมากว่าแบบกดบัตรไม่ทันอยากจะมาให้กำลังใจอยากจะมา celebrate ไปพร้อมกัน อี พี สุดท้ายแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
ก่อนอื่นเลยรู้สึกว่าครั้งแรกที่เรามาตอน อี พี แรกเราก็ที่นี่
ใช่
แล้วแบบตอนจบเราก็มาที่นี่แต่ว่าความต่างคือแบบ อ๋อให้กำลังใจโอเคมือนิ่มนะก็ ครับคือรู้สึกว่าอันนี้มันคือส่วนหนึ่งเหมือนที่พูดกันไปแต่รู้สึกว่า ดีใจมากที่ทำให้ทุกคนมีความสุขมีความสุขกันไหมครับตอนดู มีความสุขคือรู้สึกว่ามันมีมากๆค่ะโอเคคือรู้สึกว่ามัน success ในฐานะนักแสดงมากๆแล้วแล้วก็ ขอบคุณมากๆจริงๆไม่รู้จะพูดอะไรเลยรู้สึกว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณแบบเวลาอ่านหรืออะไรแบบมีแต่พลังบวกแล้วรู้สึกว่าครอบครัวพวกเราแบบเติบโตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ อยากให้ทุกคนรอ part สองอย่างมีความหวังนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ ครับ ก็รออย่างมีความหวังถูกแล้วไง
เรามีหวังตลอด
ใช่คนเราต้องอยู่ด้วยความหวังทุกคนอยู่ด้วยพลังบวกอยู่ด้วยความหวังแล้วก็
จริง
รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันนะครับไม่ว่าจะ หลังจากนี้ในช่วงที่หายไปจะมีหรือไม่มีเรานะครับยังไงถ้าคิดถึงพวกเราก็เปิด วี ที วี แล้วก็ดูวนไปได้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สุดท้ายคู่สุดท้ายคำถามเดียวเลย แม็กกี้ก่อนหรือบาสก่อน
ก่อนได้ผมก่อนได้สบายมาก
โอเค เธอเอาตัวรอดแม็กกี้
ครับ
ครับผมรู้สึกไงบ้าง อี พี สุดท้าย
รู้สึกหล่อฮะอะไรอ่ะ ไม่ก็รู้สึกอย่างที่บอกไปรู้สึกว่าอ่าอุ้ยสวยละ ลองเป็นบาสก่อนไหม
ว่าแล้วแม็กกี้
ก็มันเป็น อี พี สุดท้ายแล้วเราอยู่กับเรื่องนี้มาเป็นปีๆนะครับผมตั้งแต่หานักแสดงมาตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่เปิด
ใช่ค่ะ อืม
cast มาจนมาถึงวันนี้ วันที่ อี พี สุดท้าย เราได้กำลังจะส่งตัวละครกลับเข้านิยาย
โอ้ยพี่ ไม่อยากส่งเลยอ่ะ
แต่ว่ามันอาจจะ
แต่มันคือแต่มันคือความจริง
มันอาจจะส่งกลับเข้าไปครึ่งขา อีกครึ่งขา อีกครึ่งขายังมีอยู่นะ
นิวบอกด้วย
หรือเปล่า พี่พี่นิวบอกว่ากูไม่น่าบีบพวกมึงเลย <laughs> ได้ก็ก็มันอาจจะต้องถึงเวลาแล้วนะครับผมก็มันเป็นความทรงจำที่ดีมากๆสำหรับผมที่ได้มาอยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนเอาจริงๆผมขอบคุณทุกๆคนมาทุกๆอาทิตย์ทุกๆวัน
ครับ
แล้วตลอดไปผมก็ยังจะขอบคุณอยู่ที่ทำให้วันนี้มันเกิดขึ้นได้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณแม็กกี้ค่ะ บาร์สุดท้ายปิดสวยๆให้เจ้หน่อยเด็กอ้วนของแม่
ครับ ครับก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับที่อ่าเดินทางไกลมาด้วยกัน แล้วก็มอบเทรนทวิตที่ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับพวกเรา แล้วพวกเราไม่เคยคิดว่ามันจะถึงขนาดนี้มาก่อน
ค่ะ
ขอบคุณจากใจเลยครับ แล้วก็โอ๊ยตื่นเต้นนะขอได้พูดอะไรจริงจังบ้างสักทีเนาะ
โอ้
ก็ดีใจครับที่ได้เห็นภาพนี้
บาร์
ขอโทษครับอยู่มานานแล้วมันเห็นเยอะแบบหมายถึงแบบภาพมันซ้ำแบบความทรงจำอะไรอย่างนี้ ก็ดีใจที่ได้เห็นภาพแบบนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็อ่าไม่รู้ว่าจะได้เห็นภาพแบบนี้นานแค่ไหน แต่ว่าก็อยากจะขอบคุณจริง ๆ ครับ แล้วอยากจะบอกว่าภาพนี้จะอยู่ในนี้ตลอดไปครับ ขอบคุณครับ
และนี่คือบาสค่ะ และนี่คือนักแสดงของเราทุกๆคน เล่าตรงนี้ recap ก่อนที่จะไปคำถามในช่วงสุดท้ายก่อนที่เราจะไปดูพร้อมๆกัน เล่าตรงนี้ว่าตอนที่สไปเข้ามาเนี่ย หลังบ้านของเราวันนี้เราเห็นแบบช่อดอกไม้ เราเห็น food support ของทุกด้อมของทุกคู่ วันนี้จะบอกว่ามีความสุขมากๆ แอบไปอ่าน แอบคุยกับบาสด้วยซ้ำว่าแบบของบาสแบบโห แฟนคลับน่ารักมาก ฉันนั่งไปดูของแบบพี่แม็กกี้ ฉันไปดูของพี่เงินของโอ๊ตของต้นหลิวของแบบพี่ปอนแบบบีเวอร์พายกอล์ฟเองคือขอบคุณจริงๆ มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่า การที่เราจะเป็นคนที่ถูกรักเนี่ย มันยากมาก คุณสามารถไปรักใครก็ได้ แต่วันนี้คุณเลือกนักแสดงของเรา ขอบคุณจริงๆที่รักพวกเขาและนี่คือ Forever You Project ของเราค่ะ และดิฉันเชื่อว่านักแสดงทุกๆคนจะตอบแทนความรักที่คุณเลือกพวกเขากับการแสดงวันนี้ เราคงบางท่านได้ดูแล้ว แต่วันนี้เราจะได้ดูไปด้วยกัน เราจะสนุกไปด้วยกัน วันนี้เป็น อี พี สุดท้าย ใครใครกรีดกรีดออกมา ฉากไหนที่เคยดูแล้ว เราอยากจะ represent ความรู้สึกกรีดออกมาให้มากที่สุด งั้นขออนุญาตเป็นตัวแทนแล้วกันนะคะ อย่าให้พี่อะไรนะคะพี่เงิน บ้านเราให้ทราบค่ะเห็น
ขอโทษครับผมผมไม่ได้อยากจะร้อง่
พี่เงิน อ๋อทิชชู
ขอทิชชู่หน่อยได้ไหมครับ
โอ้ยทิชชู่ ทิชชู่ไม่มีกระโปรงพี่ไหม
เอา
โอ้ยขอบคุณค่ะ
โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณ
เอ่อขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
บาทเร็วมาก อ่านะฮะมันคือมวลอารมณ์ นี่คือเรื่องจริง ดิฉันไม่รู้ว่าวันนี้อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง แต่สิ่งที่จริงมันคือความจริงนะคะนี่คืออารมณ์แบบจริง ๆ รวมถึงพวกเราทุกๆคนด้วย เชื่อว่าทุกคนอ่ะ มีทั้งแบบ อยากให้มันเกิดไปกดดันแบบว่าพี่นิวทวีทุกวันแบบอยากให้มันเกิดขึ้น แต่วันนี้อารมณ์นี้วันนี้ขออยู่ตรงนี้ อยากร้องไห้ร้องออกมา อยากกรีดกรีดให้สุดๆ งั้นสุดท้ายก่อนที่เราจะไปดู ขอให้พี่เอิร์ธนะคะ แล้วก็พี่บาส spoil ให้ฟังนิดนึงว่าวันนี้ อี พี สุดท้ายจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอ่าพี่เอิร์ธอ่ะพี่บาสก่อนละกัน แล้วให้จบโดยพี่เอิร์ธ
เหยินแน่นอนครับเหยินแน่นอน
ว้ายฮอปไหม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 
ทั้งฮอปทั้งเหยิน
เออคลินิกทันตกรรมใกล้บ้านคุณ
เชิญเลยครับ ก็มันเป็นตอนที่เป็นบทสรุปแล้วเนาะก็เชื่อว่าจะอิ่มเอมใจกันมาก
ค่ะ อืมพี่เอิร์ธ
ๆทั้งอ่าโอเคครับพี่เอิร์ธเลยใช่ไหมครับ
โอเค
ก็อิ่มเอมใจทั้งทั้งแม่ๆแล้วก็นักแสดงทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคนอิ่มเอมใจแน่ๆสำหรับวันนี้ครับผมที่จะได้
พี่เอิร์ธครับเป็นยังไง อืม
on อี พี สุดท้ายแล้วดูไปพร้อมกันครับ
อืม
ส่วนตัวผมก็ยังไม่เคยดูเหมือนกัน
เฮ้ย
ใช่เพราะเก็บมาดูพร้อมทุกคนใช
สดใหม่ สดใหม่เลยนะอ่ะ
่
spoil สักนิดหนึ่งพี่เอิร์ธว่าวันนี้แบบมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับ อี พี สุดท้าย
ก็หลาย ๆ คนน่าจะเห็นไปแล้วครับ แบบมันเป็นซีนทะเลอะไรอย่างนี้
ค่ะ
คือเราไม่ได้เห็นหรอกว่าตัดออกมาเป็นไง เพราะก็ยังไม่ได้ดู แต่ว่าจำ
อ่า
feeling ตอนเล่นได้ รู้สึกว่าออกมาดีที่สุดแน่นอนครับ
ซีนสวยซีนสวย
ซีนสวยไหม
อ่าซีนสวยแน่นอน
เรามีเดินริมทะเลอะไรกันไป
ก็ว่ากันไป
ไปรอดู
เอ้ย
ทะเลหวานแล้วเนาะไม่ต้อง
เออไม่เค็มแล้วนะคะนี่นะคะเชื่อว่าทุกๆคนนะคะอยากจะดูแล้วอยากจะดูจริงๆวันนี้นะคะขออนุญาตบอกทุกๆคนว่าเราอยากปั่นเทรนเราอยากปั่นแท็กตอนนี้อันดับที่เท่าไหร่แล้วอัปเดตได้นะแบบว่าอยากให้ขึ้นแบบให้มากที่สุดอย่าลืมติดแฮชแท็กนะคะ
ไม่เค็มแล้ว
FoureverYouFinalEP เขียนให้ถูกต้องอย่าให้ตกหล่นเลยนะคะกับ FoureverYouFinalEP เล่นกันได้เลยเมื่อสักครู่นี้ใครมี เรียกได้ว่าแบบ moment ดีๆนะคะสามารถแชร์ไปให้กับเพื่อนๆรอบนอกจะบอกว่าคนที่ไม่ได้อยู่ในโรงของเราตอนนี้อยู่ข้างนอกคือเยอะมากๆคุณเท่านั้นที่อยู่ตรงนี้ที่จะแชร์ moment ไปให้กับคนข้างนอกเพราะคนข้างนอกไม่รู้เลยว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นเขาสนุกกันแค่ไหนเราสนุกกันแค่ไหนมัน joy กันแค่ไหนนะคะเอาเป็นว่านักแสดงพร้อมไหมคะพี่เอิร์ธพร้อมไหมคะ
มากครับ
พี่โอ๊ตพร้อมไหมคะ
สุดๆครับ
อุ้ยพี่ปอนพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
อุ้ย พี่เอิร์ธพร้อมไหมคะ พร้อมพี่เอิร์ธพร้อมไหมคะ
ปิดไมค์
ครับ
พี่เอิร์ธปิดไมค์เหรอ
เออใครปิดไมค์ใครใครปิดไมค์พี่ฉัน เออ แม็กกี้หนึ่งถึงร้อยให้เท่าไหร่
หมื่นครับ
ว้าว บาสหมื่นถึงล้านให้เท่าไหร่
อ่าสิบล้านแล้วกันครับ
เออ
เกทับไปเลยนะ
เออบีเวอร์ถ้าวันนี้ดู อี พี จบต้องพูดคำว่าอะไรอุทานคำว่า พี่ส่งเร็วไปหรอบีเวอร์
มันเดี๋ยวมันจะเหยินเอานะฮะ
ต้นหลิวถ้าสมมติว่าวันนี้ดูเสร็จพี่จะต้องทำหน้า react ยังไงสามสองหนึ่ง ขัดทันไหมถ่ายต้นหลิวทันไหมอ่า เออกอฟกอฟกอฟถ้าสมมติว่าดูเสร็จแล้วเนี่ยเวลาอยากแบบมันเขินต้องทำยังไง สุดท้ายพาย พร้อมไม่พร้อมไหนบอกกับแฟนๆสิ
โอ้ ก็ ไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ถ้าทุกท่านพร้อมดิฉันพร้อมเราไปดู Final อี พี กันดีกว่าค่ะเชิญค่ะ
เรานั่งดูตรงนี้เลย
เราดูไง
ว้าว
ดูนี่เหรอ ดูดูนี่เหรอ
เงย
นี่อันนี้มันจะไม่ใหญ่นะพี่คอมันจะเคล็ดแทน
แถวหน้าสุด feel นี้
อ๋อ
นี่คือท่านี้จริงๆ